OPPO Reno สาม Pro กล้องหน้าคู่ สี่สิบสี่ ล้าน เซลฟี่สวยแม้แสงน้อย กล้องหลัง สี่ ตัว หกสิบสี่ ล้าน เพิ่มความคมชัดได้ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้าน ว้าว เกิดเป็นนักรีวิว ต้องรีวิวได้ทุกอย่าง สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้จะมารีวิว Reno Series ตัวใหม่ล่าสุดจาก OPPO นะครับ รุ่นนี้นะครับมีการปรับปรุงความสามารถด้านกล้องนะครับ ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทำให้มือถือตัวนี้น่าใช้มาก ๆ เลย นี่คือ OPPO Reno สาม Pro เพื่อให้คุณรู้จักมือถือรุ่นนี้อย่างรวดเร็ว เราทำ Fast Fact ให้ข้อมูลแบบสรุปในเวลาสั้นๆ ไปชมกันเลย OPPO Reno สาม Pro ดีไซน์ภายใต้แรงบันดาลใจมาจากแสงสีในท้องฟ้า หน้าจอ Super AMOLED หกจุดสี่ นิ้ว Full เอช ดี Plus รีดความสว่างได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย nits ซี พี ยู MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า ชิปกราฟิก Power วี อาร์ จี เอ็ม เก้าสี่สี่หก RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก กล้องหน้าคู่ Dual Punch Hole Display กล้องหลักความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ถ่าย Portrait Selfie ได้สวยคม มี Night Mode กล้องหน้าด้วยนะจ๊ะ กล้องหลัง สี่ ตัว กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้าน ถ่ายภาพได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เลนส์ tele สิบสาม ล้าน ซูม optical สอง เท่า ซูมดิจิทัลสูงสุด ยี่สิบ เท่า เลนส์วาย แปด ล้าน และ Depth Sensor สอง ล้าน มี macro ถ่ายได้ทุกเลนส์ทุกระยะ เจ๋งมาก Night Mode โหดกว่าเดิมเยอะ ถ่ายกลางคืนแทบจะเป็นกลางวันเลยทีเดียว แบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์พร้อมระบบชาร์จ VOOC Flash Charge สี่จุดศูนย์ ชาร์จ ยี่สิบ นาทีได้แบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มี สาม สีให้เลือก Aurora Blue Midnight Black Sky White สวยทุกสี นั่นคือ Fast Fact นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดกันครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ก่อนเลย OPPO Reno สาม Pro สีที่เห็นเนี่ยจะเป็นสีแบบเน้นความเรียบง่ายเลยนะครับ ฝาหลังเขาเนี่ยเขาบอกว่าดีไซน์เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากความสว่างยามค่ำคืนของท้องฟ้า นี่คือสี Midnight Black นะครับ เป็นสีดำที่ไม่ได้ดำจนอมแสงหรือว่าดูดทุกอย่างกลืนเข้าไปหมด ถ้าเราสะท้อนไฟ reflect เนี่ยปั๊บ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 เนี่ยเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าพอเวลามันโดนแสงเนี่ยมันจะมีความสว่างที่สะท้อนจากด้านในออกมา นี่คือเทคนิคในการทำสีแบบยุคนี้นะครับ เราผ่านยุคที่แบบว่าไล่เฉดสีหลายๆสีรวมกันมีประกายนู่นนี่นะเราผ่านยุคนั้นมาแล้วครับ ยุคนี้เนี่ยเราต้องการมือถือที่เป็นสีเรียบๆแต่เวลาโดนไฟต้องมีความลึกแล้วก็สะท้อนสิ่งที่อยู่ภายในออกมาได้ นี่คือความสวยงามแบบเรียบๆเขามี สาม สีให้เลือกนะครับ นั่นก็คือ Aurora Blue แล้วก็ Midnight Black ตัวนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือ Sky White ทั้ง สาม สีนี่จะเป็นสีเรียบๆแต่เวลาโดนไฟแล้วจะดูสวยงามมากๆ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือตัวเครื่องบางแล้วก็เบามากๆเลยครับโอ้โหมันเป็นมือถือที่เบามากๆหยิบขึ้นมาทีแรกผมนึกว่าเครื่อง demo <laughs> นี่เบามากๆนะฮะสเปคเขาบอกไว้ว่าประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมเท่านั้นเองถือถนัดมือมากๆเลยอืมพลิกมาด้านหน้าครับเราก็จะพบกับหน้าจอ Super AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับเป็นจอที่มีความสว่างสดใสมากๆเลยนะครับตามสเปคของจอเขาบอกว่าความสว่างของหน้าจออยู่ที่ ห้าร้อยถึงแปดร้อย นิตแต่หน้าจอตัวนี้สามารถเร่งความสว่างขึ้นไปแบบพีคขึ้นไปได้ในบางช่วงเวลานะครับได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย นิตโอ้โหมันเป็นจอที่สว่างมากๆเลยนะครับนี่นี่ผมเปิดความสว่างอยู่แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวผมเร่งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ดูนะครับแล้วคุณจะเห็นว่า มองจากกล้องเนี่ยหน้าจอเวอร์ไปเลยขาวเวอร์ไปเลยคือถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันสว่างมากๆครับเจิดจ้ามากๆโอ้โหเดี๋ยวผมต้องปรับลงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะดูไม่รู้เรื่อง นี่ถือว่าเป็นหน้าจอที่สว่างแต่ดูแล้วสบายตามากๆเลยนะครับได้รับการรับรองจาก ที ยู วี Rheinland นะครับว่าเป็นจอที่ดูแล้วสบายตาแล้วก็มีโหมดถนอมสายตาเวลาที่อยู่ในความสว่างต่ำนะครับเช่นเราเล่นมือถือตอนกลางคืนก่อนนอนเนี่ยอยู่ในที่มืดๆนะครับเราอาจจะปรับความสว่างลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนแทบจะแบบต่ำสุดเลยหน้าจอก็ไม่กระพริบครับแล้วดูแล้วสบายตามาดูสเปคกันครับ OPPO Reno สาม Pro มากับ ซี พี ยู MediaTek Helio พี เก้าสิบห้า ชิปกราฟิก Power วี อาร์ จี เอ็ม เก้าสี่สี่หก RAM แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก โอ้โห นี่คือสเปคของสมาร์ทโฟนปี สองพันยี่สิบ ที่ทำงานทุกด้านได้สบายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านงานการ หรือว่าด้านความบันเทิงเล่นเกมนะครับ คือสเปคขีดความสามารถของเครื่องเนี่ย มันเลยที่เราต้องใช้ไปนานแล้ว เพราะฉะนั้นใช้งานได้สบายๆ ไม่ต้องห่วงอะไรนะครับ แบตเตอรี่ให้มา สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์แม้มีแถม ยี่สิบห้า มาด้วยเล็กน้อย กับชุดชาร์จ VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็น VOOC Flash Charge เวอร์ชันใหม่ที่มีแรงดันไฟอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วเขาปรับจูนการชาร์จเนี่ยให้ช่วงต้นเนี่ยมี speed การชาร์จที่ดีมากๆนะครับ เราชาร์จ ยี่สิบ นาทีแรก เราจะได้แบตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ในระหว่างวันเนี่ยถ้าเราต้องเสียบชาร์จมือถือเพิ่มใช่ไหมครับ เราก็จะมีเวลาไม่เยอะหรอก อย่างมากก็ สิบ นาที ยี่สิบ นาที คุณเสียบฟึบ VOOC Flash Charge ตัวนี้เนี่ย ยี่สิบ นาทีแรกคุณได้แบตไปครึ่งหนึ่งเลย โอ้โห ทำงานต่อได้อีกสบาย เพราะฉะนั้นการชาร์จช่วงแรกๆมีความหมายมาก ซึ่ง VOOC Flash Charge เวอร์ชันสี่ นี้ทำได้ดีครับ จุดเด่นของ OPPO Reno สาม Pro ก็คือเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้เด่นทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ เรามาดูกล้องหน้ากันก่อนนะครับ นี่คือกล้องหน้าคู่แบบ Dual Punch Hole Display นะครับ เจาะรูลงไปบนหน้าจอฝังกล้องลงไปเลยนะฮะ มีกล้องอยู่ สอง ตัวด้วยกัน กล้องหลักจะเป็นกล้องที่มีความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ผมดูตัวเลขความละเอียดแล้วทีแรกงงนิดนึง เอ๊ะ เราไม่ค่อยคุ้นเลยนะ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล เข้าไปหาข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่ทาง OPPO ให้มาก็ไม่ได้บอกว่าใช้เซ็นเซอร์ของอะไร เข้าไปดูใน จี เอส เอ็ม Arena เว็บระดับโลกนะครับ เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเซ็นเซอร์ สี่สิบสี่ ล้านเนี่ยเป็นของอะไร น่าจะเป็นเซ็นเซอร์กล้องตัวใหม่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน หรือว่าไม่เคยใช้มาก่อน น่าสนใจมากตัวนี้นะครับ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลจะคมชัดแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน อีกตัวหนึ่งคือ Depth Sensor ครับ เมื่อกล้องหน้ามี Depth Sensor มันก็จะมีพลังในการโฟกัสได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น ใช้ประโยชน์ได้เยอะมากนะครับ การมี Depth Sensor กล้องหน้าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีประสิทธิภาพอย่างไร ผมชอบตอนที่เราสลับกล้องหลังมากล้องหน้านะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ไฟวิ่งรอบๆตัวขอบกล้องนะฮะ โอ้ดูดีมากเลยนะฮะ ดูเท่มากเลย ฟิ้งนี่เห็นไหมฮะนางแบบของเราในวันนี้คือน้องจูนครับ จูนสเวนเจอร์ หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ วันนี้จูนกลับมาแล้วครับ ให้ลองเซลฟี่ด้วย OPPO Reno สาม Pro นะครับ ไปดูภาพที่จูนถ่ายกัน มาดูครับ นี่น้องจูนเซลฟี่มาหลายรูปเลยนะฮะ ไล่ดูทีละรูปกันดีกว่านะครับ อย่างภาพนี้นะฮะ โอ้โห นี่เดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดของภาพนะครับ เราจะได้ภาพที่มีความละเอียดถึง ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คูณ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบหก พิกเซล ซึ่งมีความละเอียดสูงมากนะครับ เราซูมเข้าไปครับ โอ้โห จะเห็นว่า detail ใบหน้าและเส้นผมต่างๆเนี่ยยังคมกริบอยู่เลย นี่ขนาดซูมเข้ามานะครับแล้วก็ เอ ไอ Beauty ของ OPPO ก็จะช่วยให้ Skin Tone หรือว่าผิวหน้าของน้องจูนเนี่ยเรียบเนียนสวยงามนะครับ เรียกว่าสาวๆทุกคนเนี่ยเซลฟี่ด้วย OPPO นะครับ สวยทุกคนนี่สุดยอด การเฉลี่ยแสงของเซ็นเซอร์กล้องหน้าตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆนะครับ ดู background สิครับ โอ้โห นี่เห็นไหมฮะ background กับตัวแบบเนี่ยไม่ว่าจะอยู่มุมด้านไหนของแสงนะครับ คือเร่ง contrast เพิ่ม brightness ตรงบริเวณหน้าคนถ่ายได้ดีมากๆเลย แล้วพอมี depth sensor อยู่ที่กล้องหน้าก็ทำให้เราสามารถทำ portrait นะครับหรือภาพหน้าชัดหลังเบลอได้แบบละเอียดมากๆเลยเนี่ยการวัดโฟกัสหรือการตัดขอบเนี่ยเขาจะทำได้แม่นยำมากๆนะเดี๋ยวผมเลือกสักรูปหนึ่งยกตัวอย่างให้เห็นแบบชัดๆไปเลยนี่รูปนี้ครับนะฮะรูปนี้ดีมากๆดูไรผมครับเนี่ยการมี depth sensor เนี่ยมันช่วยให้เราสามารถตัด die cut ผมแล้วก็เจาะทะลุช่องว่างระหว่างผมก็สามารถทำเบลอด้านหลังได้โอ้โหเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนี่คือประโยชน์ของการมี depth sensor ที่อยู่ที่กล้องหน้านะครับ การมี depth sensor ที่กล้องหน้าไม่ได้มีประโยชน์แค่ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ดีอย่างเดียวนะครับทำให้มี Night Mode ที่กล้องหน้าได้ด้วยนี่คือครั้งแรกของ OPPO นะครับที่ใส่ Night Mode มาในกล้องหน้าพอมี depth sensor แล้วคราวนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องการโฟกัสในที่มืดนะครับแล้วซอฟต์แวร์ Night Mode ก็จะยกความสว่างของภาพขึ้นมาทำให้เราเซลฟี่ในที่มืดได้อย่างสวยงาม เซลฟี่ Night Mode ตอนกลางคืนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับนี่ฮะอันนี้ถ่ายตอนแบบว่าโพเพลโพเพลนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะดูความคมชัดครับของภาพเซ็นเซอร์ที่มีความสว่างของภาพแล้วก็ซอฟต์แวร์ Night Mode ช่วยยกความสว่างขึ้นมาแล้วเราไม่ต้องกังวลเรื่องการโฟกัสครับเพราะว่า Depth Sensor ช่วยโฟกัสในที่มืดทำให้เราถ่ายเซลฟี่ในที่แสงน้อยเนี่ยได้คมชัดแบบนี้เลยนะครับดูดีมากเลยฮะเนี่ยฮะแล้วโอ้โหความสว่างของภาพได้ขนาดนี้เลยอ่ะ มาถึงกล้องหลังครับ OPPO Reno สาม Pro มีกล้องหลัง สี่ ตัว สเปคมีดังต่อไปนี้ กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ tele สิบสาม ล้าน เลนส์ wide แปด ล้าน แล้วก็ Depth Sensor สอง ล้าน ที่เด่นมาก ๆ คือกล้อง หกสิบสี่ ล้านกล้องหลักของเขาครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่อัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งจากปีที่แล้วใช่ไหมครับ เรามีกล้อง สี่สิบแปด ล้าน ตัวนี้ หกสิบสี่ ล้านก็คือละเอียดยิ่งขึ้น คมยิ่งขึ้นแต่ OPPO บอกว่าไม่ หกสิบสี่ ล้านยังไม่พอ เรามีให้คุณมากกว่านั้นอีก <laughs> มีโหมดถ่ายภาพที่เรียกว่า Ultra Clear ครับ ได้ภาพที่มีความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล โอ้โห ทำได้ยังไง ใช้เซ็นเซอร์ หกสิบสี่ ล้านทำให้เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลได้ยังไง เขาใช้เทคนิคที่เรียกว่า Sub Pixel ครับ ในหนึ่งพิกเซลเนี่ย ปกติเวลาเราจะถ่ายภาพเนี่ย ก็เก็บค่าแสงเป็น อาร์ จี บี แบ่งย่อยๆ อยู่ในนั้นอยู่แล้ว ทีนี้พอเราจะเพิ่มความละเอียดเข้าไป เราก็ทำให้ Sub Pixel ตัวนี้เนี่ยมันเก็บค่าย่อยลงไปอีกนะฮะ คือแทนที่จะเป็นสีสีสีแบ่งกันเป็น สี่ ส่วน เราก็ไปดึงมาเอาแต่ละอันเนี่ยก็แบ่งย่อยลงไปอีกทำให้มันได้ resolution เพิ่มขึ้นครับ จาก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ได้ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลดียังไง มา มาดูผมจะเปิดภาพให้ดู นี่ครับ มาดูภาพจากกล้องหลังนะครับ นี่เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของภาพก่อนนะครับ นี่คือ เก้าพันสองร้อยสี่สิบแปดคูณหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ พิกเซลนะครับ เป็น หกสิบสี่ ล้านนะครับ ไฟล์นี้นะฮะ ปกติเราถ่าย หกสิบสี่ ล้านเนี่ย ถ้าเราเข้าไปนะฮะ ซูมเข้าไปดู crop เข้าไป เนี่ย ระยะเนี้ย อันนี้คุณภาพภาพก็ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เหลือๆครับ นี่ฮะ สบายๆ เราเปลี่ยนขนาดภาพได้เลย แต่ถ้าเราถ่ายแบบ Ultra Clear ยกระดับขึ้นไปอีกครับ เป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล นี่ครับ ดูนะฮะ ด้านบนเนี่ยเขาจะมีเขียนว่า เอ็กซ์ เอช ดี เป็นแบบ Super เอช ดี นะครับ ดูขนาดไฟล์ครับ ดู Resolution ครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามสิบสอง พิกเซล คูณ เก้าพันยี่สิบสี่ พิกเซล ใหญ่ขึ้นไปอีกเป็น หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เราก็จะได้ภาพที่ละเอียดและคมชัดมากขึ้นไปอีก คราวนี้นะฮะ จากซูมเข้าไปเนี่ยประมาณ สามสี่ เท่าหรือ สามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราหวังผลกันที่แบบว่าระดับ ห้าร้อย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาจนเป็น portrait แบบนี้ หน้าของน้องจูนก็ยังคมชัดสวยงามและ detail ยังดีอยู่เลย สุดยอดไหม ทีนี้มาดูเลนส์วายบ้างนะครับ ความละเอียด แปด ล้านกับมุมกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา ก็จะได้ภาพที่แบบว่ามีมุมที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะฮะ เก็บรายละเอียดได้เยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ความโค้งของภาพเนี่ยมันจะยังคงมีนิดๆ ถึงแม้เขาจะแก้มาแล้วดูเส้นเสาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้คือแก้ความโค้งแล้วแต่ความ distort ยังคงให้เห็นความเป็นเลนส์วายอยู่เนี่ยคือเสน่ห์ของเลนส์วาย เลนส์ tele สิบสาม ล้านครับ ซูม optical ได้แบบ สอง เท่าใช่ไหมครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุดถึง ยี่สิบ เท่า การมีเลนส์ซูมเนี่ยมันช่วยให้งานถ่ายของเรานะครับยืดหยุ่นมากขึ้น คือเรายืนอยู่ในจุดจุดเดียวเนี่ยถ้าเราอยากจะขยับภาพเข้าไปนิดนึงนะฮะแต่ง compose เข้าไปหน่อยแล้วก็สามารถซูมเข้าไปได้เลย สอง เท่านี้ก็คือ optical เลยนะแบบว่าคมๆถ้าระยะหวังผลเราก็อาจจะกินเข้าไปในดิจิตอลหน่อยๆ ไปสักประมาณ ห้า เท่า แบบที่เมนูในกล้องเขามีมาให้นะครับ เรากด สอง เอ็กซ์ กับ ห้า เอ็กซ์ ได้เลย ถ่ายในระยะประมาณนี้ดีเลยนะครับ แต่ถ้าซูมแบบระดับ ยี่สิบ เท่าเลยนี้อาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้อง แล้วก็ต้องใช้แสงสว่างเยอะๆหน่อย ต้องเป็นที่ที่แบบแสงจัดๆหน่อยถึงจะซูมได้ แล้วก็รายละเอียดภาพก็อาจจะยังไม่ดีมากนัก แต่ว่ามีเลนส์ซูมก็ช่วยให้ทำงานได้ง่ายขึ้น สังเกตไหมครับ กล้องหลังทั้ง สี่ ตัวนี้ไม่มี macro เลยเออ OPPO ลืมให้ macro มาหรือเปล่า ไม่ลืมครับ OPPO บอกว่าไม่ลืม แต่เราไม่ได้ใช้ macro เป็นเลนส์ใดเลนส์หนึ่ง ซึ่งเวลาคุณจะถ่ายคุณก็ต้องเข้าโหมด macro แล้วคุณก็ถ่ายใกล้ๆในระยะ สามสี่ เซนถึงจะถ่ายได้ใช่ไหมครับ แต่ OPPO บอกว่า OPPO ทำให้ทุกเลนส์ในกล้องหลังนี้เป็น macro ได้หมดเลย โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ นี่คือรูปแบบใหม่ของการถ่าย macro เลย มาเดี๋ยวผมทำให้ดู ปกตินะครับ ถ้าไม่เป็นเลนส์ macro ฝังไว้เลย ก็จะต้องฝังไว้กับเลนส์วายซึ่งเราก็ต้องเข้าไปใกล้ๆมากๆ เขาถึงจะขึ้นคำว่า macro ให้เราเห็น สักครู่หนึ่งนะฮะ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับ บนหน้าจอขึ้นว่าเลนส์ macro แล้วนะครับ เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ ปกติเข้าไปใกล้ๆ นี่ขึ้นแล้วครับ แล้วก็โฟกัสทั้งหน่อย ไม่เพียงแค่นี้ครับ เลนส์ซูมก็ขึ้น macro สอง เอ็กซ์ นะครับ ซูม ห้า เอ็กซ์ ก็ขึ้น macro เห็นไหมฮะโอ้โห แล้วไม่ต้องอยู่ใกล้วัตถุมากจนเกินไปนะครับ แต่ก็ถ่ายได้แบบใกล้ๆแบบนี้เลย นี่ถ่ายรูปให้ดูหนึ่งรูปนะครับ เจ๋งมากเลยอ่ะ ชอบมากเลย เป็น macro ทุกระยะเลย มาถึง Night Mode บ้างครับ OPPO Reno สาม Pro เรียกว่า Ultra Dark Mode นี่คือ Dark Mode เวอร์ชันล่าสุดที่แบบว่าโหดมากๆ เรียกว่าถ่ายกลางคืนแทบจะยกขึ้นมาเป็นกลางวันได้เลยโอ้โหสุดจริงๆ ผมไปถ่ายภาพตอนกลางคืนมานะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ครับมาดู Night Mode กันนะครับ นี่ครับ อันนี้เนี่ยคือใช้เทคนิคการวัดแสงโดยการแตะไปที่บริเวณฟ้ามืด เขาก็จะยกความสว่างทั้งภาพขึ้นมาเลยนะครับผมเปรียบเทียบให้ดู ถ้าเราแตะวัดแสงที่ตัวอาคารจะได้แบบนี้ ท้องฟ้าจะมืดลง ขึ้นอยู่กับเราแตะวัดแสงตรงไหน นี่ครับดูรูปนี้ครับนี่เหมือนถ่ายตอนเย็นๆนะก่อนฟ้ามืดความจริงคือรูปนี้ถ่ายตอนสี่ทุ่มนะครับมืดตึ๊ดตื้อเลยแถวนี้ยกความสว่างมาได้ขนาดนี้เลยถ้าเราไปแตะตรงที่มีไฟอยู่แล้วเนี่ยแตะตรงโคมไฟความสว่างของภาพก็จะลดลงเล็กน้อยแต่ว่าก็โหดมากๆนะครับนี่คือ dark mode ที่สว่างมากๆอ่ะความจริงเนี่ยแถวนี้มืดหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วถ่ายมาได้ขนาดนี้ นี่ครับสว่างได้ขนาดนี้เลยตรงนี้คือมืดตึ๊ดตื้อเลยนะฮะยกได้ขนาดนี้เลยโหยังกับกลางวัน มาเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันครับ OPPO Reno สาม Pro นะครับถ่ายวิดีโอกล้องหลังได้ความละเอียดสูงสุด สี่ เค สามสิบ เฟรมนะครับที่เด่นมากๆก็คือ Ultra Steady Video สองจุดศูนย์ เวอร์ชันใหม่นะครับระบบกันสั่นตัวนี้นะครับ OPPO ทำมาเพื่อให้มันสามารถทำงานได้ทั้งบนเลนส์หลักและก็เลนส์มุมกว้างครับพอเราเปิดเมนูกันสั่นขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีแถบคำว่า Pro อยู่ด้านล่างซ้ายมือนะครับของเมนูกล้องแถบตัวนี้เนี่ยมันเป็นแถบที่สามารถเลื่อนได้มีสีขาวกับสีเหลืองนะครับผลักไปสีหนึ่งก็จะเป็นเลนส์หลักผลักมาอีกสีหนึ่งก็จะเป็นเลนส์มุมกว้างแล้วกันสั่นได้ดีทั้งคู่เลยไปดูภาพตัวอย่างกันครับ นอกจากนี้นะครับในโหมดการถ่ายวิดีโอยังมีการถ่ายวิดีโอ bokeh ด้วยโอ้โหหน้าชัดหลังเบลอโชว์ฝีมือการประมวลผลตัดขอบภาพแบบเรียลไทม์โอ้โหสุดยอดจริงๆ ถ่ายวิดีโอเสร็จนะครับเอามาตัดต่อบนเครื่องได้เลยเพราะว่า OPPO เขามีซอฟต์แวร์ตัดต่อวิดีโอให้มาโดยเฉพาะเลยตัวนี้ชื่อว่า Soloop นี่ครับแอป Soloop นะครับของ OPPO โดยเฉพาะเลยนะฮะสร้างวิดีโอได้ง่ายด้วยการคลิกเดียวนะครับเปิดขึ้นมาก็เลือกวิดีโอคลิปที่เราต้องการก่อนนะครับเดี๋ยวลองเลือกดูนะฮะผมเอาช็อตนี้หนึ่งช็อตแล้วก็ช็อตนี้ช็อตนี้เอาภาพนิ่งด้วยหนึ่งภาพหรืออันนี้ก็ได้อันนี้เสร็จแล้วเรากดนำเข้าครับจากนั้นเขาจะมี template ให้เราเลือกนะครับมีหลายแบบเลยนะครับนี่เขาก็จะมีภาพตัวอย่างขึ้นมาให้ดูตัดให้อัตโนมัติเลยนะฮะเป็นวิดีโอเท่ๆเลยโดยที่ยังไม่ได้ตัดต่อเลยนะฮะ เราอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็ได้นะครับอยากจะตัดแต่งคลิปให้ยาวให้สั้นได้หมดนะครับใส่ฟิลเตอร์ก็ได้หรือจะใส่คำบรรยายเปลี่ยนเพลงก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดสร้างครับเขาก็จะ render ออกมา ปั๊บนี่แล้วก็จะแชร์ออกโซเชียลได้เลยสะดวกมากง่ายมากนี่ได้วิดีโอออกมาเป็นแบบนี้ครับ พูดถึงเรื่องความบันเทิงกันบ้างหลังจากจบเรื่องกล้องไปนะฮะ OPPO Reno สาม Pro ตัวนี้นะครับ ได้ ดี อาร์ เอ็ม แบบ Level หนึ่ง ก็คือสามารถดู Netflix แบบความละเอียดสูงได้ โอ้โห ความบันเทิงมาคมชัดเต็มจอสบายเลย ระบบเสียงก็มี Dolby Atmos นะฮะโอ้ยเสียงดีเลย
That's definitely not a breach.
The Speed Force is unbalanced.
แล้วก็เล่นเกมก็ไหลลื่นครับ เพราะว่าเขามี Hyper Boost นะฮะที่ทำงานอยู่บน Color โอ เอส เจ็ด นะครับ ช่วยรักษา frame rate ให้นิ่งเสถียรแล้วก็เร่งการตอบสนองของ touch screen นะครับ ให้ไวต่อการควบคุมมากยิ่งขึ้น เล่นเกมสนุกมากครับเครื่องนี้ ทั้งหมดนี้คือ OPPO Reno สาม Pro ครับ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เด่นเรื่องกล้องมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง แล้วก็เฟิร์มแวร์กับซอฟต์แวร์กล้องก็ทำงานได้ยืดหยุ่นมาก ๆ เลยนะครับ อย่างเช่นเราจะถ่ายอยู่โหมดไหนก็ตาม เราจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ไหนก็ได้ ทั้งเลนส์ wide เลนส์ tele แล้วก็ macro ทำงานได้ทุกระยะเลนส์เลย โอ้โหอันนี้ชอบมาก ๆ ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอยืดหยุ่นดีมาก ๆ นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือจอสว่างสดใสมากๆนะฮะตลอดเวลาที่ทดสอบหรือว่าลองเล่นดูเนี่ยชอบจอมากสว่างดีมาก ถ้าใครที่ช่วงนี้กำลังจะเลือกซื้อมือถือสักหนึ่งเครื่องนะครับ พิจารณารุ่นนี้เลย OPPO Reno สาม Pro นะครับเขาจะเปิด Pre-order กันในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง เจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ โดยที่สี Sky White เนี่ยจะเป็นสีพิเศษครับ เป็น Limited Edition มีจำนวนจำกัดอุ้ยถ้าใครอยากได้สีนี้นะครับ ต้องรีบเข้าไปจับจองเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสีที่สวยมากๆนะฮะ โดนไฟสะท้อนสีอะไรเนี่ยก็จะกลายเป็นสีนั้นเลย สวยจริงๆนะครับ คนที่ pre-order ก็จะได้ของแถมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กระเป๋าเป้จาก OPPO มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แหมกระเป๋าสวยน่าใช้มากนะครับ สอง ได้ประกันหน้าจอแตก อี วี ไอ พี นะครับ มูลค่า หกพัน บาท ระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็ม นี่ แล้วเป็นประกันหน้าจอแตกแบบที่ไม่ต้องใช้การ์ด ไม่มีการ์ดครับ สิทธิ์จะฝังอยู่ในตัวเครื่องเลย คุณเอาเครื่องเข้าศูนย์ปุ๊บเขาเช็คปุ๊บรู้เลยว่าเครื่องนี้มีประกันหน้าจอแตกอยู่ ราคากับช่องทางการจัดจำหน่าย จะบอกไว้ใน description ด้านล่างนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ OPPO Reno สาม Pro